สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะขอนำเสนอพระกำแพงซุ้มกอ หรือพระซุ้มกอ ซึ่งมีความโดดเด่นในด้านพุทธศิลป์และพุทธคุณ และเป็นพระเครื่องที่มีชื่อเสียงของเมืองกำแพงเพชร พระกำแพงซุ้มกอนั้นเป็นพระประติมากรรมในสมัยสุโขทัย นั่งสมาธิมีลายกนกอยู่ด้านข้างขององค์พระ ซึ่งองค์พระนั้นจะประทับอยู่บนบัวเล็บช้าง ขอบของพิมพ์พระจะโค้งมนมีลักษณะคล้ายกับตัวกอไก่ ซึ่งคนโบราณมักจะเรียกว่าพระซุ้มกอ หรือพระกำแพงซุ้มกอ เนื่องจากคำว่ากำแพงนั้นนะครับ ก็เป็นที่มาของเมืองกำแพงเพชร ซึ่งพระซุ้มกอถูกขุดค้นพบอยู่ที่บริเวณวัดบรมธาตุ วัดพิกุล วัดฤาษี และตลอดบริเวณลานทุ่งเศรษฐีครับ มีตำนานปรากฏชัดเจนจากการพบศิลาจารึกบนแผ่นลานเงิน ในกุขณะรื้อพระเจดีย์องค์ใหญ่ของวัดพระบรมธาตุเมืองนครชุม และเมื่อพุทธศักราช 2392 สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆัง ซึ่งขึ้นมาเยี่ยมญาติโยมที่เมืองกำแพงเพชร ได้อ่านศิลาจารึกอักษรไทยโบราณที่วัดเสด็จ ฝั่งเมืองกำแพงเพชรนั้นจะมีศิลาจารึกอยู่ ได้กล่าวถึงพิธีการสร้างพระ รวมถึงพุทธานุภาพอย่างมหัศจรรย์ของพระเครื่องสกุลกำแพงเพชรทั้งหลาย นอกจากนี้นะครับในพระราชนิพนธ์เรื่องเสด็จประพาสกำแพงเพชรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 5 ซึ่งเขียนในปีพุทธศักราช 2449 ก็ได้กล่าวถึงจารึกบนแผ่นลานทอง อันมีข้อความเกี่ยวกับการขุดค้นพบพระต่างๆ ตามกรุต่างๆ มีหลักฐานชิ้นสำคัญอันเกี่ยวกับเมืองกำแพงเพชร ได้แก่ศิลาจารึกนครชุม ที่กล่าวถึงการสร้างเมืองโดยพระมหาธรรมราชาลิไทย ในราวปีพุทธศักราช 1279 จากหลักฐานการศึกษาเทียบเคียงทั้งหลายมีข้อสันนิษฐานว่า โดยสรุปแล้วพระซุ้มกอนั้นถูกสร้างโดยพระมหาธรรมราชาลิไทย เมื่อครั้งดำรงพระยศผู้ครองเมืองชากังราว ในฐานะเมืองหน้าด่านสำคัญของอาณาจักรสุโขทัย ก่อนที่จะทรงรับสถาปนาเป็นกษัตริย์องค์ที่ 5 ของราชวงศ์สุโขทัยครับ ดังนั้นอายุการสร้างของพระซุ้มกอจวบจนถึงปัจจุบันจึงอยู่ประมาณ 700-800 ปีครับ สำหรับพระซุ้มกอหรือพระกำแพงซุ้มกอนั้น จะมีพุทธคุณเน้นในทางโภคทรัพย์ เป็นมหาอำนาจวาสนาบารมี เป็นใหญ่กว่าคนทั้งปวง ไม่มีวันจน คนที่ขัดสนด้านเงินทองหรือผู้ที่เป็นน้อยในลาภยศ มักจะนิยมห้อยบูชาเป็นอย่างยิ่ง มีครบเครื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเมตตามหานิยม แคล้วคลาด ปลอดภัย โชคลาภ จนมีคำพูดติดปากกันมาแต่โบราณว่า มีกูแล้วไม่จน สำหรับพระกำแพงซุ้มกอถูกจัดอยู่1ใน5ของชุดพระเบญจภาคี ซึ่งความต้องการหรือความนิยมพระซุ้มกอนั้นจึงมีสูงมากเลยทีเดียวครับสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะบูชาสั่งซื้อพระซุ้มกอของร้านวรันทรเรา ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกมายังลิงก์ใต้คลิป เพื่ออ่านรายละเอียดและดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ หรือท่านสามารถที่จะติดต่อพูดคุยกับเราโดยตรง ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราที่มีสินค้ามากมายให้ท่านได้เลือกสรรนะครับ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นๆของทางร้านเรานะครับ สวัสดีครับ